คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk
สนับสนุนโดยกรมการค้าต่างประเทศ
Take me back, take me back, yeah, back to summer paradise. My heart is sinking as I'm
เข้าสู่ช่วง Saturday Talk วันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับต้นไผ่ค่ะ แต่เป็นเส้นใยจากไผ่นะคะนำมาทำผ้าขนหนูเสื้อยืดนะคะ คุณสมบัติยอดเยี่ยมทีเดียวค่ะ เรานั่งอยู่กับผู้ผลิตผ้าขนหนูและเสื้อยืดใยไผ่แบรนด์ Bambio นะคะ คุณภัทรานุชกิจเจริญ หรือคุณนุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนุชค่ะนึกภาพไม่ออกเลยอะนึกว่าเป็นแบบต้นไผ่อะแต่วันนี้มันกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้
อืม
มันเริ่มมาได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะ เริ่มขึ้นมาเนี่ยเวลาเขาเอาเอ่อใยไผ่มาผลิตเนี่ยเขาจะใช้จากต้นไผ่เนี่ยแหละค่ะแล้วเอาไปอบไอน้ำก่อนเพื่อให้มันนิ่ม
อืม
แล้วก็มาปั่นปั่นจนเป็นใยอะนะคะ
อืม ค่ะ
ลักษณะใยเนี่ยพอออกมาปั่นแล้วเนี่ยใยมันก็จะเหมือนใยผ้าฝ้าย
คุณสมบัติของเส้นใยไผ่นี่คืออะไร
เส้นใยไผ่คุณสมบัติหลักของเขาเลยคือถ้าพูดย้อนไปถึงต้นไผ่เนี่ยต้นไผ่คุณสมบัติหลักเลยเนี่ยคือเขาจะอุ้มน้ำได้มากกว่าตัวเองสามเท่าเพราะฉะนั้นเมื่อเอามาเป็นผ้าเช็ดตัวเนี่ยคุณสมบัติที่ชัดแล้วก็ตรงกับผ้าเช็ดตัวที่สุดคือมันซึมซับน้ำได้ดีมาก
อืม อืม อ๋อ
ก็คือจะซับน้ำได้ดีกว่าคอตตอนสามเท่าอะค่ะ
สามเท่า
ใช่แล้วก็
เออมันพอนึกออกเนาะเพราะว่าเหมือน่แบบต้นไม้มันก็ต้องดูดอา
ใช ใช่มันจะดูดน้ำใช่ค่ะจะเป็นอย่างนั้น
เออเออมันมีที่มาอืม
แล้วก็ความนิ่มของเขาอะค่ะเพราะว่าใยไผ่เนี่ยพอเอามาทอถ้าเป็นด้ายเนี่ยถ้าเกิดดูใกล้ๆเลยจะเห็นว่าเส้นมันจะกลมมน
ค่ะ
คือไม่จะไม่มีปุ่มแหลมคมหรือว่ามันจะไม่บาดผิวอะค่ะ
เออ อืม ก็นุ่มแบบว่าสำไม่ระคายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
จะนุ่มมากใช่ใช่ใช่ค่ะคือหนึ่งเลยคือความนุ่มคือถ้าจับจะรู้เลยว่าต่างจากผ้าคอตตอนทั่วไปค่ะ
ค่ะ ตอนตอนคุณนุชศึกษา
ค่ะ
ว่าใยไผ่เนี่ยมันสามารถเอามาทำเป็นสิ่งทอต่างๆนี่ได้ ตอนนั้นเราเราคิดต่อยอดเป็นธุรกิจของเรายังไง
ก็พอพอรู้ว่าใยไผ่เนี่ยมันมีประโยชน์เริ่มอ่าต้องดูต้องบอกก่อนว่าเริ่มจากต้นไผ่เนี่ยมันมีประโยชน์มากอยู่แล้วในตัวมันเองคือเป็นพืชยั่งยืนด้วยในเรื่อง
อืม ค่ะ อืม
โลกร้อนอะไรเงี้ยต้นไผ่มีบทบาทมากใช่ไหมคะพอทราบว่ามันมีสิ่งออกมาเป็นสิ่งทอเป็นนวัตกรรมสิ่งทอที่ทำให้ทั้งเสื้อผ้าเช็ดตัวเครื่องนุ่งห่มผ้าปูที่นอนหมอนเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็เลยเริ่มคิดว่าเออจริงๆอ่ะบ้านเรายังขาดตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งทอที่มาจากใยธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นใยธรรมชาติที่เรียกได้ว่าช่วยในเรื่องของ
อืม
eco friendly ด้วยคือเป็นต้นต้นไม้ยั่งยืนนะนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็เลยอยากจะทำในสิ่งที่คนปัจจุบันเนี่ยเขาค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมและ
อื
แล้วก็อย่างที่สองคือเรื่องสุขภาพเพราะว่าใยไผ่เนี่ยนอกจากคุณสมบัติที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเขามีเรื่องของสารที่ต้านแบคทีเรียแล้วก็เชื้อราในตัวเอง
ม ค่ะ อืม โอ้โฮ
พอเป็นผ้าเช็ดตัวหรือว่าเป็นเสื้อยืดเนี่ยบางคน อย่างบ้านเราฝนตกใช่ไหมคะ
อืม
ซักตากไม่แห้งอย่างเงี้ยมันจะมีกลิ่นอับมีราขึ้นอะไรใช่ใช่
อ่า มีชื่อเอ่อ ขึ้นรานะใช่
ใช่ก็เลยพอตรงเนี้ยมันเราไปลองไปศึกษาว่าถ้าเป็นผ้าแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นไหมก็คือมันก็ไม่เกิดเพราะว่าในต้นไผ่เขามีสารตามแบคตามต้านแบคทีเรียตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม อยู่แล้วด้วยเออ
ใช่ค่ะก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับตลาดบ้านเรานะเพราะว่าคนกลุ่มที่ว่าเรื่องสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมาก่อนเนี่ยบ้านเราค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ค่ะ อืม อ๋อจากกระแสเรื่องของการอนุรักษ์
ค่ะ ค่ะ
อ่า สิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะ
เรื่องของกระแสแม้ห่วงใยสุขภาพตัวเองอะนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นพอไปเจอเส้นใยแบบนี้
ค่ะ
เริ่มมองเป็นธุรกิจได้ไหม
ได้ก็เริ่มเริ่มเริ่ม
ได้เลยเหรออืม
เริ่มขึ้นมาตอนแรกเนี่ยคิดว่าก็แค่เอาเหมือนกับลองมาเปิดตลาดเป็นผ้าเช็ดตัวก่อนลองดูว่าไปได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ ตอน ตอนนั้นมีใครทำหรือยัง
ตอนนั้นในในตลาดกว้างๆมีบ้างนะคะแต่ว่าราคาจะค่อนข้างสูงเพราะว่าเอ่อการผลิตทุนการผลิตค่อนข้างสูงอะค่ะ
ค่ะ สูงใช่ไหมอืม อืม
เราก็เลยลองลองดูว่าถ้าเรานำทำในราคาที่ต่ำลงมาหน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพอจะไปได้ไหมก็ปรากฏว่าก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดี
ค่ะ อืม แม้แต่คนที่จะคิดอย่างนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ต้องมี ต้องมี background พอสมควรนะเออ
อ๋อ ค่ะ
คุณนุชถึงจะศึกษาเรื่องสิ่งทอเรื่องอะไรยังไงฮะ
คือถ้าเรื่องสิ่งทอตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับว่านุชไม่มีความรู้เลยแต่ว่าพอได้มาศึกษาว่าอย่างนุชนุชได้ศึกษาถ้าย้อนกลับไปตอนเรียนนะคะแล้วนุชได้ได้รู้เรื่องของพืชยั่งยืนต้นไผ่พวกเนี้ยนุชก็
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มอินกับมันแล้วแล้วพอเราดูว่ามันเป็นสิ่งทอได้เราก็ค่อยค่อยๆมาศึกษาเรื่องสิ่งทอหลังจากนั้นก็ค่อยค่อยๆดูมาเรื่อยเรื่องตลาดทั้งทั้งผ้าแบบขนหนูผ้ายืดผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพบว่าใยไผ่เนี่ยมันทำผ้าได้ทุกชนิด
เออ อืม ค่ะ อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นผ้าที่ตีขึ้นขนเป็นผ้าเช็ดตัวนะคะหรือว่าผ้าที่เรียบเป็นผ้ายืด
ค่ะ เป็นเหมือนเสื้อยืดอย่างนี้ อา
ใช่ค่ะหรือว่าผ้าที่เป็นหนักๆเป็นผ้าม่านหรืออะไรไปเลยเขาทำได้หมดเราก็เลยเออเขาค่อนข้างสนใจแล้วเข้ามาในตลาดนี้ค่ะ
ค่ะ อืม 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 เริ่ม เริ่มแรกๆนี่เราตั้งเป็นแบรนด์ BAMBIO หรือยัง
แรกสุดมาถึงก็ก็ยังไม่ได้เต็มตัวค่ะคือพอ
ค่ะคือทดลองก่อนอืม
ทดลองก่อนแล้วพอมันไปได้ดีเราก็เลยเออเราก็เป็นแบรนด์ดีกว่า
เออ
BAMBIO ขึ้นมา
เออ
ค่ะเพราะว่า
ตอนแหม ตอนนั้นที่บอกว่าไปได้ดี
ค่ะ
เราทดลองนะ
ค่ะ
แล้วพอไปได้ดี ตอนนั้นใจเป็นยังไง
ก็มาค่ะใจมา
มาเลยนะ มาเต็มๆเลยนะเออ
<laughs> ค่ะก็ก็รู้สึกเพราะตอนแรกเนี่ยต้องยอมรับว่าก่อนที่จะมาทำเนี่ยก็กลัวเพราะว่าหนึ่งคือคนยังไม่รู้จักมากนักใช่ไหมคะใยไผ่สองคือราคาสูงกว่าคอตตอน
ค่ะ อา
แล้วก็สามคือบางทีเนี่ยเวลาเจอลูกค้าที่เขาพูดว่าเออมันมันคือเช็ดให้แห้งก็จบมันไม่จำเป็นต้องมีอะไรเยอะนี่ผ้าเช็ดตัวใช่ไหมคะเราก็เออฝ่อเหมือนกันแต่พอ
อาๆค่ะ
พอเจอลูกค้ากลุ่มที่เขาสนใจแล้วเขา
อืม ๆ
มามามาซ้ำอะค่ะซื้อแล้วซื้ออีกเนี้ยเราก็ใจเริ่มมาแล้ว
ค่ะ อืม
อืมก็เลยคิดว่าเออเรามาทางนี้ดีกว่า
มาทางนี้แล้วนะอะ
ค่ะ
ตอนนั้นออกไปทดลองตลาดแรก ๆ เนี่ย
ค่ะ
เสียงตอบรับส่วนใหญ่ของผู้บริโภค
ค่ะ
เราต้อง educate เยอะขนาดไหน ต้องบอกเขาเยอะขนาดไหน
เยอะมากค่ะเยอะมากเพราะว่าอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่ายังไม่ค่อยรู้จักกันเท่าไหร่อะนะคะเวลา
อืม อืม อืม
เอ่อตอนแรกที่เราเปิดตลาดเราไปที่งานแสดงสินค้าก็คือจัดบูธใช่ไหมคะคนที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าใช่เพราะมันคือผ้าใช่ใช่
อ๋อ ค่ะ อ่ะก็ผ่านไป อ่ะเสื้อยืด ผ้าขนหนู อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อืม
แล้วยิ่งครั้งแรกเนี่ยมีแต่ผ้าขนหนูด้วยก็ยิ่งแบบไม่สนใจเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ ว่ามันพิเศษยังไง อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เราใช้วิธีว่าเรามีผ้าให้เขาจับ
ค่ะ
หน้าร้านอะนะคะบางคนเดินแล้วก็รูดผ่านพอผ่านปุ๊บเขาสนใจด้วยตัวเขาเองคือแบบเขาจับแล้วเขา
<chuckles> เขารู้สึกได้อ๋อ
เขารู้สึกคือมันนิ่มพอมันนิ่มปุ๊บเขาก็จะหยุดเพื่อที่จะดูว่าอุ้ยผ้าอะไรใช่ไหมคะตรงเนี้ยค่ะก็เป็นโอกาสให้เราเข้าไปคุยกับเขาค่ะก็เล่าถ้าเริ่มถ้าเริ่มประโยคว่าผ้าขนหนูใยไผ่ค่ะเขาก็จะใยไผ่ทำไมใช่เพราะว่าตาม
ค่ะ อาๆเอาละ พูดคุยอืม อืม
perception คนคือต้นไผ่มันแข็ง
ค่ะ มันแข็ง
มันเป็นท่อนๆใช
มันเป็น ขอ่งแพนด้าอย่างเดียว มันไม่คิดว่ามันจะเป็นผ้าขนหนูได้นะเออใช่
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะถูกค่ะ คนก็เลยพอเราบอกใยไผ่เขาก็จะสนใจมากขึ้นยังไงทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราได้บอกเขาว่ามันดียังไงมันทำมาจากอะไรมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อ
อืมอืมๆค่ะ อืม อืม
ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยที่เราค่อนข้างภูมิใจเราคิดว่ามันเป็นในแง่ที่ดีเนี่ยก็คือว่าเขามักจะกลับมาซื้ออีกคือ
มีการซื้อซ้ำเกิดขึ้นอืม
ซื้อซ้ำใช่ค่ะสมมติ งานแสดงสินค้าห้าวันอย่างเงี้ยเขาซื้อไปวันแรกวันที่สามก็กลับมาอีกอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเออเนี่ยพี่ซื้อไปแล้วแล้วมันดีนะพี่ก็กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะลูกค้าที่ซื้อซ้ำแล้วก็ปากต่อปาก
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ เออๆอืมๆ อา ว่ามันดีอย่างงี้
ซะเยอะ ใช่ค่ะอืม
อ๋อ ตอนนั้นก็เริ่มเป็น BAMBIO ได้เต็มตัว
ก็เป็น BAMBIO เต็มตัวขึ้นมาค่ะ
อา ตอนนั้นคือมีเฉพาะผ้า ผ้าขนหนู
ตอนแรกมีผ้าขนหนู
คุณนุชอยาก อยากลองอะ
เชิญเลยค่ะ
อยากแบบรูดแบบเขาเนี่ยไหน
ได้ค่ะ
ยังไงคะอา
เชิญเลยค่ะแกะได้เลยค่ะ
ว่าความรู้สึก texture ของตัวมันเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม มัน มันสัมผัสแล้วมันต่างจากที่เราใช้ทั่วไปผ้าคอตตอนธรรมดาอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
นะ ลองดู
ค่ะลองดู
แบบ พูดถึงคุณสมบัติมันมีคุณ คุณสมบัติดีๆ มันมีคุณสมบัติด้านอื่นที่มัน
ค่ะ
มันอาจจะเป็นเรียกว่าเป็นข้อด้อยอย่างนี้มีไหม
ข้อด้อยมีค่ะ คือทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อด้อยเนาะ
เออ
อันนี้เราจะยอมรับในเรื่องของความคงทนว่าเขาอาจจะสู้ cotton ทั่วไปไม่ได้นะคะ
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันจนแบบใช้ได้แค่ไม่ถึงปีอะค่ะคืออันเนี้ยมันก็ได้
เออ
สองสาม ปีในเลเวลเดียวกับ cotton อะนะคะ
อืม
เพียงแต่ว่าการดูแลรักษาเขาเนี่ยอาจจะต้องการมากกว่าหน่อย เช่น ถ้าซักเครื่อง
ค่ะ
ก็ถ้ามีถุงถนอมผ้าก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ
อ๋อก็ไม่ยากก็ไม่ยากเออ
เพื่อยืดอายุการใช้งานมันก็ไม่ได้ยากใช่หรือว่าบางคนถนัดซักมืออ่ะอันนี้ก็ดีเลย
ค่ะ ดีเลยเนาะ
ใช่อืม
เออ คุณผู้ชมคะ แต่ว่ามัน เอาความรู้สึกแรกนะ
อ่าความรู้สึกแรก
มัน มันนุ่มอ่ะ เออมันนุ่ม
ค่ะ
ใช่เลยใช่ไหม
อืมใช่
นี่คือคุณสมบัติของใยไผ่อ๋อ
ใช่ค่ะ คือคือจะเหมาะกับโดยเฉพาะเอ่อคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายอะค่ะบางคนใช้ผ้าขนหนูคอตตอนหรืออะไรแล้วสิวขึ้นบ้างอะไรบ้างเนี่ยคือตัวเนี้ยมันจะดีมันจะไม่มันจะไม่ระคายผิว
อืมอืม อืม อืม อ๋อ เออมันนุ่มจริงๆ
ค่ะ
คุณผู้ชม
<chuckles>
เออเข้าใจละว่าว่าทำไมถึงรูดแล้วหยุดเออเนี่ยแหละเออเป็นอย่างนี้นะคะเออแล้วราคาล่ะ
<laughs> ราคาอืมก็คือว่า
อืม มันมันแพงขนาดไหนเพราะว่ามันยากเหมือนกันนะกว่าจะนำมากว่าจะผลิตออกมาได้แบบนี้
ใช่ ใช่ แพงไหมแพงกว่าคอตตอนทั่วไปแต่ว่าไม่มากอย่างผืนใหญ่อย่างที่พี่จับอยู่เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม นี่
ก็จะเป็นไซส์อาบน้ำในปกติก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท
ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่มากก็ไม่มากคุณผู้ชม
ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าเป็นผืนเล็กเนี่ยจะเป็นไซส์เช็ดผมเป็นผืนผ้าเช็ดผมอะนะคะจะอยู่ที่ร้อยเก้าสิบห้าบาท
เออ ค่ะ ดิฉันจะเอามาห่มแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> เพราะว่ามันนุ่มมากมันเอามาแบบเป็นผ้าห่มแล้วแบบมีความสุขกันนะอย่างนี้นะเจอนุ่มๆเข้าไปอย่างนี้นะเออเข้าใจแล้วมันมีแบบนี้ซึ่งอ่าราคาก็ก็มันก็ไม่ได้สูง
ใช่ใช่ ค่ะ มันจะลื่นใช่ค่ะ ค่ะ
กว่ามากนะคะกับคุณสมบัติที่มันมีนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้ววิธีการหาซื้อล่ะช่องทางต่างๆคือพอมันบอกเป็นแบบนี้ปุ๊บคนผลิตน้อยช่องทางมันก็น้อยลงหรือเปล่า
อืม ก็ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีหน้าร้านเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มมาได้ประมาณปีครึ่งสองปีอะนะคะแต่ว่าเราจะมีลักษณะที่ว่ามี
อืม ค่ะ
Facebook อ่ะก็เข้ามาสั่งหรือว่าโทรมาสั่งที่บริษัทเราก็จะจัดส่งถึงบ้านนะคะ
อืม อืม ค่ะ
เราก็จะมีตอนนี้เรามีร้านที่เขาที่เขาสนใจนำไปวางขายของเขาเนี่ยตอนนี้เรามีอยู่สามร้าน
อืม
ก็จะมีที่เอกมัยเนี่ยค่ะสองร้านแล้วก็จะมีตรงแถวศรีนครินทร์อีกร้านหนึ่ง
ค่ะ อืม
ลักษณะการจำหน่ายช่องทางการจำหน่ายก็จะนอกจากจะติดต่อเราโดยตรงเนี่ยก็จะเป็นเราก็จะเน้นเหมือนกับว่าร้านที่เขาสนใจที่เขาตรงกับผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเป็นสปาหรือเป็นร้านค้าเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะก็เอาไปวางขายได้อืมเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ อืม อืมนะคะตรงนี้แล้วก็ใช้ใช้วิธีการทำตลาดแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแล้วโอกาสในอนาคตเรามีขยายร้านเป็นของตัวเองไหม
ก็คือตอนนี้กำลังคือตอนนี้นอกจากนอกจากผ้ากับเสื้อใช่ไหมคะก็เดี๋ยวจะมีเป็นเสื้อผ้าเด็กออกมา
อืมค่ะ อ๋อเออมัน
ซึ่งเป็นใยไผ่เหมือนกัน
โอ้รับรองนอนเพลินนุ่มขนาดนี้นอนเพลินแน่นอนเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ ใช่ค่ะคือจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กด้วยออกมานะคะแล้วก็อาจจะมีเป็นพวกปลอกหมอนผ้าปู
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งเมื่อถึงตรงนั้นพอของมันมากขึ้นแล้วก็ลายสินค้าเพิ่มเนี่ยเราอาจจะต้องมีหน้าร้านก็คือตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ใช่ค่อยๆขยายไปค่ะ
เพิ่มขึ้นอืม อืมค่อยๆขยายไปเออ ค่ะแต่สิ่งที่รู้สึกได้นะคะแค่แค่ผ้าขนหนูอะเรายังเจอความนุ่มอะ
ค่ะ
ดิฉันว่าเสื้อนี่ก็ไม่ธรรมดานะเออ
<laughs> เสื้อไม่ธรรมดาค่ะ
เออพอเราเราเราเริ่มทำผ้าขนหนูก่อนอย่างที่บอก
ค่ะ
แล้วพอเราคิดยังไงมาถึงทำเป็นเสื้อเนี่ย
ก็ก็ต่อยอดมาคือพอผ้าขนหนูเนี่ยไปเริ่มไปได้แล้ว
ค่ะ อืม
เราก็สนใจในเรื่องของตลาดเสื้อยืดเพราะว่า
อืม
มันลักษณะอีกอย่างหนึ่งของไผ่เนี่ยคือเขาจะเป็นลักษณะเส้นใยที่ระบายความชื้นแล้วก็ระบายความร้อนนะคะ
อ๋ออากาศบ้านเรานะอืม
คือเวลาใส่ใช่ค่ะ เวลาใส่อากาศร้อนๆเนี่ยมันจะเย็นแล้วมันจะเบาบางคนใส่เสื้อยืดหนาๆหนักๆแล้วมันไม่สบายตัวใช่ไหมคะ
ใช่
นี่เสื้อไผ่เนี่ยมันจะเบาแล้วมันจะโปร่งก็คือใส่คนใส่เดินช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเย็น
อืม เออ
มันจะไม่มีเอ่อกลิ่นมันจะไม่ซับกลิ่นเหงื่ออะค่ะคือเวลาใส่ออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันก็จะเสื้อใยไผ่เป็นเสื้อที่ไม่ดูดซับสิ่งสกปรกและไม่ดูดดูดซับกลิ่นเหงื่อด้วยด้วยผ้าด้วยธรรมชาติของเส้นใยเขาอะค่ะ
อ่า เออนี่คุณสมบัติของไผ่นี่มันมหัศจรรย์โลกขนาดนี้เลยนะ
อืม ถ้าพูดถึงต้นไผ่อะมันเป็นพืชมหัศจรรย์จริงๆใช่ใช่
เออ เนาะ อืมนะคะโอ้โหอันนี้น่าสนใจมากอาทีนี้นอกจากผ้าขนหนูเสื้อยืดอย่างที่ทำเนี่ยก็คือขยายไปอนาคตก็เรื่องของ
ค่ะ
อะไรปลอกหมอน
ค่ะ
โอ้มันคงนุ่มไปหมดเลยชีวิตชีวิตจะมีแต่ความนุ่ม
ค่ะ <laughs> ใช่
นะไม่ระคายเคืองอะไรอย่างนี้นะได้นะโอ้โหเอาละค่ะนะน่าสนใจแต่ถ้าสนใจสามารถเข้าไปดูใน
<laughs> ค่ะ
Facebook เอ่อบอกได้เลยค่ะเผื่อคุณผู้ชมสนใจ
Facebook ค่ะ ค่ะ ก็เป็น ดับเบิลยู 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 นะคะ facebook com slash bamboo bambio นะคะ
ค่ะ อืม
คือ bamboo ต้นไผ่แล้วก็ Bambio ติดกันเลย
แบมบูแบมบิโอ
bamboo Bambio ค่ะใช่
อ่าถ้าเข้าไปใน Facebook ซึ่งมีเอ่อมีสินค้าอยู่ในนั้นให้ดู
มีค่ะ มีรูปสินค้าแล้วก็สั่งได้ในนั้นเลย
อ๋อ สั่งนั้นเลย
ค่ะ
จัดส่ง
จัดส่งค่ะ
โอ้ เยี่ยมไปเลยอ่านะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็วันนี้คุณนุชมอบให้แฟนรายการเราทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกันนะคะอันแรกจะเป็น
สามชิ้นค่ะ
เสื้อยืดนี่
ของผู้หญิงค่ะ
แต่ที่ที่ดิฉันไม่อยาก <laughs> ต้องให้เพราะว่ามันไซส์ S ไงดิฉันใส่ไม่ได้ไซส์
<laughs>
S เนี่ยนะคะของผู้หญิงนะคะหนึ่งตัวเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ของผู้ชายสีเขียวแบบนี้ Bambio นี่ นี่อีกหนึ่งตัวไซส์
ค่ะ
M บอกไว้ก่อนนะ แล้วก็ผ้าขนหนู อันนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ส่วนผืนใหญ่นี่เสร็จแน่ <laughs> นะคะอ่ะคุณผู้ชมคะสามชิ้นด้วยกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
คุณนุชมอบให้แฟนรายการคุยกันวันเสาร์ค่ะ แต่ว่าต้องร่วมสนุกกับเรานะ พิมพ์พิมพ์คำว่าใยไผ่นะคะ พิมพ์คำว่าใยไผ่เข้ามานะคะที่ สี่สองสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ค่ะ หรือว่าอีเมลนะคะ saturday talk at hotmail dot com นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณนุชมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้าช่วง Book Club นะคะ คุณเอพี่มุกสิมาโรจน์จะมาแนะนำหนังสือเล่มไหนพูดคุยกับนักเขียนท่านไหนเดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ ร่วมสนุกกับทางรายการเพื่อลุ้นรับผลิตภัณฑ์จากเส้นใยไผ่แบรนด์ Bambio ได้ง่ายๆ เพียงพิมพ์คำว่าใยไผ่ส่งมาที่ saturday talk at hotmail dot com หรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสอง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ รีบๆส่งกันเข้ามานะคะ ผลิตภัณฑ์จาก Bambio มีเพียง สาม รางวัลเท่านั้นค่ะ